จากกรณีที่นักแสดงสาวคิมเซรุนถูกจับกุมในข้อหาเมาแล้วขับ เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งเธอได้รับการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ในเลือดเรียบร้อยแล้ว และพิษข่าวฉาวดังกล่าวทำให้ซีรีส์ที่กำลังถ่ายทำอยู่ ต้องถอนตัวคิมเซรุนออกจากซีรีส์ทันที คืบหน้าล่าสุดเรื่องของคดีเมาแล้วขับนะคะ ทางต้นสังกัดอัปเดตว่าได้จ่ายค่าชดเชยความเสียหายแล้วทั้งหมด สามสิบ ราย ที่ได้รับผลกระทบจากอุบัติเหตุดังกล่าว ทั้งนี้นะคะ ทางต้นสังกัดยังบอกอีกว่าอย่างไรก็ตามมีอีกหนึ่งเคส เราไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้เนื่องจากหนึ่งในนั้นเสนอจำนวนเงินที่ไม่สามารถยอมรับได้ ในส่วนขั้นตอนการซ่อมแซมต่างๆจะใช้เวลา หก เดือน ซึ่งค่าต่อเติมใดทางต้นสังกัดก็ยินดีจะรับผิดชอบ ก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา คิมเซรินขับรถในสภาพมึนเมาบนถนนใกล้สี่แยกฮักดองในในเขตคำนำของกรุงโซล คิมเซรินขับรถวิ่งเข้าไปในราวกั้นต้นไม้ริมถนนและหม้อแปลงไฟฟ้า จากการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ในเลือดของเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าจึงมีการเพิกถอนใบอนุญาต